TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาดูเทคนิคการเร่งแล้วปล่อยเครื่องบิน สาม ดี ออกจากมือนะครับ การเร่งเนี่ยนะครับจะเร่งจนรู้สึกว่ามันมีความแรงของตัวมอเตอร์กับใบพัดเนี่ยดึงเครื่องบินออกจากมือได้ แล้วเราก็ปล่อยออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนะครับ จะทำให้ดูเป็นหลายๆมุมนะครับ การเร่งเนี่ยจะเร่งแค่สักครั้งหรือสองครั้งแล้วก็ปล่อยเลย เพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่า บินได้หรือไม่ได้นะครับ พอปล่อยมือได้ปุ๊บเราก็เข้าสู่การ hop ตามปกตินะครับ เราก็จะ hop เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันแล้วแต่เรานะครับ ก็จะเป็นมุมมุมต่างๆให้ดูกัน สำหรับเครื่องบินที่ใช้ฝึกในคลิปนี้นะครับ คือเครื่องบิน สาม ดี ที หกสิบสาม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage TawanReview นะครับ เราก็จะ เร่งเบิ้ลเบิ้ลนิดหน่อยพอรู้สึกว่ามีกำลังได้เราก็ปล่อยออกจากมือไปเลยแค่นั้นเองนะครับ ดูมุมนี้ เครื่องบินเวลาปล่อยเนี่ยมันจะพุ่งมาข้างหน้านะครับ เราก็แค่เอามือย้ายกลับไปแล้วก็แตะ elevator ดึงให้ตรงขึ้นแค่นั้นสำหรับเพื่อนมือใหม่นะครับ อาจจะปล่อยให้บินขึ้นสูงขึ้นฟ้าไปก่อนนะครับ ไม่ต้อง บินต่ำแบบนี้ก็ได้ พอเริ่มรู้สึกว่าเอาอยู่หรือชำนาญเนี่ยเราก็ปล่อย ไม่ต้องสูงมากนะครับ เอาแค่ระดับสายตาพอ แบบนี้นะครับ ปล่อย สังเกตนะฮะว่าจะเร่งเบิ้ลทีหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเลย เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการฝึก จะแล้วแต่นะฮะว่าเราจะฝึก hop ท่าตรง ฝึกท่าบัลเล่ ฝึกบินหมุนไปหมุนมานะครับ ก็แล้วแต่เลย แต่ส่วนใหญ่ที่ ถามมาก็คือว่าพอปล่อยแล้วมันตกเนี่ยจะทำยังไงแค่นั้นเองนะครับ อันนั้นจะเป็นปัญหาหลักของตอนเริ่มต้นใหม่ๆ ดูนะครับ เวลาเครื่องบินหลุดออกจากมือเนี่ยจะเห็นว่ามันบินขึ้นไปเลยนะครับ เหมือนเราปล่อยผีเสื้อ นั่นแปลว่าตัวเครื่องบินเนี่ยจะต้องมีกำลัง ของใบพัดมอเตอร์เนี่ยหมุนที่ที่จะลอยออกไปได้แล้วนะครับ เนี่ยไปปุ๊บก็ขึ้นไป พอขึ้นไปคันเร่งเราไม่ได้เร่งเยอะมากนะครับ เพราะถ้าเร่งมากมันจะพุ่งขึ้นฟ้าไป อันนี้ผมจะเร่งมากกว่าปกติ ที่จะลอยออกจากมือได้อีกนิดนึงอ่ะลองดูเห็นไหมพอปล่อยไปปุ๊บเนี่ยเครื่องบินเหมือนจะหล่นลงมานิดนึงแต่ไม่ แล้วก็จะพุ่งตรงไปข้างหน้า เราย้ายมือมาแตะ elevator ดึงขึ้นนะครับ แค่นี้เองอ่ะดูช้าๆนะครับ เร่งคันเร่งเนี่ยพอรู้สึกว่าเครื่องบินไปได้เนี่ยปล่อย เนี่ยจะโยนโยนนำไปนิดนึงเครื่องบินก็ไปแล้ว แล้วก็จะไปข้างหน้าตามปกติตาม ธรรมชาติเลยนะครับ แล้วเราก็แตะ elevator ขึ้นมา เนี่ยมองเร็วๆก็จะเป็นแบบนี้ ฝึกบ่อยๆทำได้แน่นอนทุกคนนะครับ มีคำถามมาว่า สามดี บินยากไหมก็ต้องตอบว่า เคยเจอบางคน จับปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลย บางคนก็ต้องฝึกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเล่นได้ แต่ทุกคนเล่นได้แน่นอนครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ